ສະບາຍດີ LT Vision ลาวตั้งด่านตรวจคนเข้าเมืองหนุนบริการทางรถไฟลาว-จีน ท่านสอนไซ ศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวเน้นย้ำความจำเป็นเร่งด่วนในการตั้งด่านตรวจคนเข้าเมืองที่สถานีรถไฟของทางรถไฟลาว-จีนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางข้ามพรมแดน โดยท่านสอนไซซึ่งเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีสมัยวิสามัญในวันพุธและพฤหัสบดีที่ผ่านมาเมื่อกลางเดือนมีนาคมนี้สั่งการให้กระทรวงโยธาธิการและคมนาคมของลาวทำงานร่วมกับบริษัทการรถไฟลาว-จีน เพื่อกำหนดพื้นที่ตั้งด่านตรวจคนเข้าเมืองภายในสถานีรถไฟ โดยสถานีวิทยุแห่งชาติลาวรายงานคำสั่งดังกล่าวมีขึ้นท่ามกลางการเดินทางทางรางเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักท่องเที่ยวมีจำนวนมากขึ้นรัฐบาลลาวให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการบริการรถไฟโดยสารและรถไฟสินค้าพร้อมหวังว่าบริษัทจะสนับสนุนความพยายามในการบรรเทาทางการเงินและเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นอันเกิดจากหนี้สาธารณะระดับสูง ท่านสอนไซให้บริษัทปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการอื่นๆของทางรถไฟเพื่อเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้าประเทศระหว่างการเยือนสถานีเวียงจันทร์ในนครหลวงเวียงจันทร์เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารายงานระบุครับว่าจำนวนผู้โดยสารที่เดินทางโดยรถไฟลาว-จีนในส่วนของลาวในวันที่คึกคักที่สุดอยู่ที่ 10,000 คนซึ่งบ่งชี้ถึงแรงหนุนอันแข็งแกร่งสำหรับการฟื้นตัวด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี